สวัสดีค่ะ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ Happy Christmas นะคะทุกคน ถึงแม้มันจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเราเท่าไหร่ก็เถอะ แต่เราก็เอาทุกเทศกาลเนาะ <laughs> ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะ กับการปล่อยโคของชาวเราธรรมศาสตร์นะคะ ถ้าใครที่อยู่ธรรมศาสตร์นะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆท่านเนี่ยมาร่วมปล่อยโคกันได้นะคะ รถออกที่โรงอาหาร เอส ซี เวลา ห้าโมงเย็นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ปล่อยโคท้องเราถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์โดยตรงเลยนะคะ กว่าอย่างนี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ โปสเตอร์เนี่ยติดอยู่เต็มทั่วธรรมศาสตร์เลยค่ะ ก็หาได้ง่ายๆนะคะ รีบติดต่อเข้ามาจองที่กันเยอะๆนะ แล้วก็ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เกรซใจใสก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็ลาไปกับบรรยากาศที่คุณป้าเขากำลังจะพายเรือนี่แหละค่ะ บ๊ายบายค่ะ